ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนวัดหนองคัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรี เขต 1 ตั้งอยู่ในพื้นที่ประชาชนพูดภาษาถิ่น ภาษาถิ่นคนตะกาดเง้า ผู้เรียนจึงมีปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียนคำควบกล้ำ สาเหตุสำคัญคือผู้เรียนเกิดความเคยชินในการใช้ภาษาอยู่ที่บ้านกับครอบครัว เมื่อเรียนภาษาไทยจึงทำให้เกิดปัญหาการอ่านและเขียนคำควบกล้ำส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องตามเกณฑ์ทางภาษาอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ ผลจากการประเมินความสามารถในการอ่านและการเขียนของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดหนองคัน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 พบว่า ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านเฉลี่ยร้อยละ 48.88 และการเขียนคำเฉลี่ยร้อยละ 51.11 ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ ร้อยละ 75 ในการอ่านออกเสียงโรงเรียนได้ทำการฝึกเป็นประจำทุกวัน โดยบัญชีคำพื้นฐานและคำสำคัญสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษาตอนต้นของสำนักมาตรฐานการศึกษา พบว่าคำที่ผู้เรียนมีปัญหามากที่สุด คือ การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำนอกจากผู้เรียนมีปัญหาเรื่องการอ่านการเขียนคำควบกล้ำ จากปัญหาดังกล่าวในฐานะของครูผู้สอน จึงได้ศึกษาแนวทางในการเสริมสร้างกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดทักษะ การอ่านคำควบกล้ำด้วยเทคนิควิธีการสอนต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียน การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะเป็นสื่อในการเรียนการสอน การอ่านและการเขียนคำควบกล้ำนั้นให้นักเรียนสนใจและเรียนรู้อย่างสนุกสนานและได้ฝึกบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความแม่นยำ โดยผู้วิจัยได้พัฒนาแบบฝึกทักษะประกอบการเรียน วัตถุประสงค์ 2.11 เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 2.12 เพื่อเปรียบเทียบทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ ก่อนและหลังเรียน โดยใช้การพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2.13 เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียนคำควบกล้ำของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบนวัตกรรม 1 ขั้น Plan การวางแผน P 1.1 ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 1.2 ศึกษาหลักการและการสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางการสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ 2 ขั้น Do การปฏิบัติตามแผน D 2.1 ลงมือสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ 2.3 กำหนดวัตถุประสงค์ และเนื้อหาให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยในเล่มนั้นผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ 2.3 จัดทำรูปเล่มแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบที่ประกอบด้วย ปกคำนำ สารบัญเนื้อหา นำเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญเพื่อพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสม 3 ขั้นแชร์การตรวจสอบประเมินผล C 3.1 นำผลการประเมินของผู้เชี่ยวชาญและเทียบเกณฑ์เพื่อหาระดับคุณภาพความเหมาะสม โดยกำหนดให้คะแนนเฉลี่ยที่มีค่ากับระดับคุณภาพความเหมาะสม 3.50 ขึ้นไปเป็นเกณฑ์พิจารณา และยอมรับว่าเป็นแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบที่นำไปใช้ได้ ซึ่งผลการวิเคราะห์ได้คะแนนเฉลี่ย 4.00 มีความเหมาะสมในระดับมากที่สุด 4 ขั้น Action การนำผลประเมินมาปรับปรุงงาน A 4.1 ปรับปรุงแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ ตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ ได้แก่ การใช้ภาษาเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจง่ายขึ้น สีของภาพประกอบ และขนาดของตัวอักษรให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน จากนั้นนำผลการประเมินความเหมาะสมของแบบฝึกทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์มาปรับปรุงตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ 4.2 นำแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบไปทดลองใช้ Try out ทดสอบประสิทธิภาพแบบเดี่ยว 1 ต่อ 1 จำนวน 3 คน ทดสอบประสิทธิภาพแบบกลุ่ม 1 ต่อ 100 จำนวน 8 คน และทดสอบประสิทธิภาพภาคสนาม การทดลองกลุ่มใหญ่ 1 ต่อ 100 จำนวน 18 กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง เพื่อศึกษาหาข้อบกพร่องและปรับปรุงให้สมบูรณ์ ผลสำเร็จของนวัตกรรม 1 แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ ช่วยให้นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยจากการทำแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบทั้ง 4 เล่ม คิดเป็นร้อยละ 80.12 และได้คะแนนเฉลี่ยจากแบบทดสอบวัดทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบหลังเรียนเท่ากับ 80.93 แสดงว่าแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบที่สร้างขึ้นมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้คือ 80/80 เป็นไปตามสมมติฐานของการวิจัย 2. ผลการเปรียบเทียบทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบของนักเรียนที่เรียนด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ที่เป็นเช่นนี้อาจ โดยมีมูลเหตุที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากว่า 3. แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ผู้ศึกษาพัฒนาขึ้นมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียนคำควบกล้ำของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ 4. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ประโยชน์ที่เกิดกับนักเรียน 1.1 นักเรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบดีขึ้น 1.2 นักเรียนอ่านและเขียนคำในภาษาไทยได้ถูกต้องมากขึ้น 1.3 นักเรียนมีแนวทางเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการอ่านภาษาไทยในเรื่องอื่น ๆ ได้ 2. ประโยชน์ที่เกิดกับครู 2.1 ครูมีสื่อต่อนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบในการจัดการเรียนการสอน 2.2 ครูมีแนวทางในการนำไปใช้เป็นสื่อและนวัตกรรมประกอบการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ประโยชน์ที่เกิดกับสถานศึกษา มีแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบในการพัฒนางาน พัฒนาโรงเรียน และพัฒนานักเรียน การเผยแพร่นวัตกรรม การได้รับการยอมรับเผยแพร่สื่อต่อนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบผ่านเพจ เพื่อนครูกับการผลิตสื่อเรียนรู้ครูต่าย ซึ่งเป็นเพจของที่ผู้ศึกษาเอง เผยแพร่สื่อต่อนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบผ่าน แพลตฟอร์ม OBOK Content Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรี เขต 1 เผยแพร่สื่อต่อนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรควบ ผ่านการประชุมต่ออบรมครู การประชุมบุคลากรในศูนย์เครือข่าย งานเปิดบ้านวิชาการ การเผยแพร่แก่คณะที่มาศึกษาดูงาน